ผมก็กลับมา กับเกมเศรษฐี เกาหลีอีกแล้วนะฮะ ก็ วันนี้มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับเป็นอีเวนต์จี้ ที่กลับมา ใหม่ประจำตัวละครเลยนะครับผมคือตัวคีมุนในที่เห็นหน้าปกนี่แหละฮะ นี่ครับจี้ใหม่ของเราก็คือ เป็นกันดั้ม แต่จริงๆชื่อของมันก็คืออุปกรณ์เขียนแบบดับเบิลวิงนะครับผม ความสามารถของมันก็คือ ความสามารถมันก็ตามชื่อนะครับผม ความสามารถตามชื่อไง คือเมื่อก่อสร้างสามหลังแล้วผมมีโอกาสสูงสุดคือ 50% วาร์ปกลับมายังตำแหน่งที่ยืนนะครับผมไม่ออกบวก 30 ออกเสร็จแล้วก็จะกลับมา 50 เหมือนเดิม เปอร์เซ็นต์สูงนะครับผมคือ1ถึง1ครั้งหรือ2ครั้งเนี่ยก็ออกแล้ว ถ้าเกลือๆก็3ครั้ง แต่3ครั้งก็ 100% แล้วนะผมก็ ลองคิดดูแล้วกันว่า มันได้ขนาดนั้นก็ตามนั่นแหละ ส่วนข้อสามารถที่2ครับผมก็คือเพิ่มเบิ้ล30ความสามารถที่3ก็คือเมื่อทอยเบิ้ลครบ3ครั้งแล้วผมมีโอกาส 90% ไปไหนก็ได้นะครับผมในพื้นที่ ในแบบทั้งหมดเลยไปไหนก็ได้อยากไปไหนก็ไปครับผม นี่แหละคือความสามารถของ แป้นกันดั้มผมจะเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็จะมีจี้อื่นมาด้วยนะครับผมก็คือ รองเท้าวาร์ปนะฮะ ทำความสามารถไม่ได้นะครับ แต่แน่ๆน่าจะมีคือ เมื่อก่อสร้างนะผมมีโอกาสก่อสร้างแลนด์มาร์ค 50% ไปยังมุมหรือพื้นที่พิเศษได้ แล้วก็ 60% เมื่อตกยังแลนด์มาร์คจะมีโอกาส โดดไปสร้างที่อื่นได้ คือเหาะเหินในอากาศของบ้านเรานั่นเองนะครับ แล้วก็มันคือ บัตรเชิญปาร์ตี้ผีฮาโลวีนนะฮะ เป็นบัตรเชิญที่มีเปอร์เซ็นต์สูงสุด 85% นะก็ ใครอยากได้ก็ลองหาดูนะฮะ แล้วก็มี option พิเศษ 30-50% อันนี้น่าจะเป็นกันดัก ใช้นะครับผม ส่วนวิธีการหาก็ หา GA ทั้งหมด 3 ชิ้นเพื่อมาสุ่มหา S 1-5 ชิ้น ซึ่งหา A จากการ เปิดกล่องดองนะผมหรือแพ็คพันได้นะครับ แล้วแต่เลย ก็คือหาแพ็คพันหรือปกตินั่นแหละครับผม3 ชิ้นแล้วมารวมกันสุ่มหา 1-5 แค่นั้นแหละ <laughs> มีแค่นี้เลย ส่วนอัตราการ drop นะครับผมก็ จี้ก็จะมีอัตราการ drop ของมันนะครับผมซึ่งก็ เยอะ เยอะเยอะกว่าทุกอีเวนต์ แต่ทำไมสุ่มแล้วไม่ค่อยได้ก็ไม่รู้ อันนี้อาจจะเป็นดวงของเราเองที่สุ่มแล้วมันไม่ได้ แต่ผมว่าไม่น่าขนาดนั้นมั้ง อ่ะแป๊บนึงนะเครื่องมันค้างก็อย่างนี้แหละ เปิดก่อน แหมไม่โหลดด้วย แป๊บหนึ่งนะฮะ จี้มันเยอะ อยู่แถวนี้แหละ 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 ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่ ตรงไหน นี่เจอแล้วนี่ เปอร์เซ็นต์การ drop ในแพ็คพันนะผมจะอยู่ที่ 20.25% เยอะนะผมเพราะอีเวนต์จี้อื่นๆเนี่ยก็10กว่าเปอร์เซ็นต์อันนี้ 20% เยอะ แล้วก็ในแพ็คดอง 4% โอ้โห เจ๋ง แต่ไม่ออก เพราะก่อนจะมาทำคลิปเนี่ยผมเปิดไปก่อนแล้ว ก็ เปิดแพ็คพัน10ใบ ได้ไม่ได้สักชิ้นเยี่ยม แล้วก็เปิดไปแล้วนะผม3อันเปิดไปแล้วครั้งหนึ่งได้มา2อัน แล้วก็ได้จากจี้แจกหรืออะไรพวกนี้ได้อีก3อัน รวมๆก็ตอนนี้มีประมาณ เท่าไหร่วะ8อันใช่เราผม8อันผมจะมาลองสุ่มให้ดูนะผมว่า มันขนาดไหน เต็มอีกช่างมันแล้วกันนะครับผม เอ๊ะเดี๋ยวจะไม่ช่างมันดิ เอ๊ะเดี๋ยวไปเยียจี้แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูครับผมว่าเป็นยังไง ส่วนคีมุนเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมมันอาจจะช้าหน่อยแต่ว่า ได้รีวิวแน่นอนนะครับ ไม่หรอกหาคลิปลงเฉยๆ ก็ต้อง activate บ้างใช่เปล่า2ชิ้นเหมือนเดิมสุดยอด เหมือนเขาอยากให้ทำจริงๆก็อยากทำแหละเพราะว่าจี้คีสำหรับคีมุนผมจะไม่มีเลย มันน้อยอ่ะ <laughs> จี้ตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ แต่ถ้าตามที่มีมันก็พอเล่นได้อยู่ แต่ต้องเพิ่มของชาวบ้านนิดนึง ผมลืมเปิดอัตราเราไปอย่างหนึ่งให้ดู นั่นก็คือการสุ่ม1 ถึง 5เนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการสุ่มมันได้เท่าไหร่กันบ้าง ว่า1อันเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์5อันมีกี่เปอร์เซ็นต์แต่ก็ไม่ต้องคาดหวังเยอะนะผมถ้าได้ 5% นี่คือเขาอยากให้คุณทำอีเวนต์นี้จะใจขาดนะผมแค่นั้นแหละ นี่ไงอัตราการ drop S นะผม 1% อยู่ที่1ชิ้นที่ 50% 2ชิ้น 20% 3ชิ้น 15% 4ชิ้น 10% 5ชิ้น 5% ถ้า 5% นี้ออกก็ ยินดีด้วยคุณน่าทำอีเวนต์นี้มากๆนะผมแต่ผม เพชรมันเหลือน้อยจากการที่ว่าทำคีมูลไปแล้วมันเหลือน้อยก็เลย อาจจะดูจากของดองก่อนเพราะว่าก็ดองมาเพื่อหาจี้ประจำตัวของคีมูลนั่นแหละเพราะอยากจะเล่นคีมูลให้มัน แจ่มๆเพราะตอนนี้ยังเล่นทุเรศอยู่เลยไม่ต้องพูดถึงแล้วกันนะครับผมก็ เป็นจี้ที่โอเคใช้ได้นะผมในความคิดเห็นส่วนตัวคือ เป็นจี้ที่คล่องตัวดี คล่องตัวมากๆในการ เดินทางในการวิ่งในการอะไรทำอะไรก็คล่องตัวดีครับผมแต่ก็ ในแปลนตระกูลเนี่ยในแปลนตระกูลที่สร้างสามหลังแล้วก็โดดเนี่ยตั้งแต่แรกมามันเป็นจี้ที่ เพิ่มค่าผ่านทางสร้างเมืองแล้วเพิ่มค่าผ่านทางไปด้วย มันก็อาจจะเสียการเพิ่มค่าผ่านทางไปแต่มันก็คล่องตัวขึ้นคือมีเดินไปไหนก็ได้ในตอนจบ turn มันก็ ทอย3ครั้งเดินไปไหนก็ได้มันก็เจ๋งดีผมถ้า 90% มันออกนะบางทีแกง 90% ไม่ออกก็ตามนั่นแหละ <laughs> รู้ดีรู้ดีรู้ดี ส่วนใครอยากจะหาจี้อื่นก็อันนี้ก็แล้วแต่นะผมส่วนอันนี้ก็ เล่นกับคิมมันก็เจ๋งดีนะเคยไปเห็นคนเล่นมาเฮ้ยก็ไม่ธรรมดานะผมก็ทำอะไรหลายๆอย่างแต่ ถ้าไม่มีกับอีเวนต์นี้ก็ข้ามออกก็ได้นะครับผมเพราะ อันนี้ถึงจะบอกว่ามันคล่องตัวก็จริงแต่ ถ้ายังไม่มีหรืออะไรก็อย่าเพิ่งหาเลยก็ได้นะเก็บไว้ก่อนก็ได้ ไปหาในอีเวนต์ที่อาจจะง่ายกว่านี้ถ้าคือลองเปิดของดองแล้ว ทำแล้วมันง่ายก็ลองเปิดของดองกันดูก่อนนะครับเพราะว่าของดองเนี่ย มันเป็นตัวตัดสินว่าคุณน่าทำอีเวนต์ไหมเพราะว่าถ้าอีเวนต์ ถ้าของดองเปิดแล้วไม่ค่อยได้ ก็มันก็ไม่น่าทำแล้วล่ะเพราะ มันก็ถือว่ายากสำหรับตัวคุณแน่ๆไม่ต้องทำดีกว่าเพราะว่าผมก็ยังชั่งใจเลยคือมันได้มา2อันได้4อันเปิด2ครั้งได้4อันนี่มันก็น่าทำนะผมถ้ามีเพชรมากกว่านี้ผมมี 5,900 หมดกับคีมูลไปเยอะชุดด้วยอะไรด้วย เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะผมว่า คีมูลเจ๋งขนาดไหนแต่ทุกคนก็น่าจะดูอะไรกันมาเยอะแล้วนะเนาะแต่ก็อยากจะรีวิวให้ดูโอเค เท่านี้แหละฮะ บ๊ายบาย